สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
สวัสดีครับ Asean Insights กับดรสุกิต เอื้อมหเจริญครับ ยังต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เวียดนามครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะเจาะลึกไปอีกครับว่าเราจะไปเวียดนามเราต้องทำอะไร ถ้าเราเป็นนักธุรกิจใหญ่เล็กกลางเนี่ยพบกับท่านประจวบ ชัยสาส์นต่อเลยครับสวัสดีครับท่านประจวบครับ
ครับสวัสดีครับ
เวียดนามน่าสนใจน่าลงทุนต้องเตรียมตัวยังไงดีครับ
ที่ผมได้เกริ่นไว้ก็คือว่าที่เราจะไปเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือว่าถามว่ามีคนไหม
อืม
นะเราไปผลิตสินค้าเราไปทำอะไรต่างๆต้องทำกับคน
เขามี เขาเกือบร้อยล้านเก้าสิบล้าน
นะเก้าสิบล้านก็เก้าสิบล้านคนก็มีเก้าสิบล้านปาก
อืม
นะถ้าจะไปทำอะไรก็ต้องดูว่าคนเอาอะไรเข้าปากบ้าง
อาหารน่ะ
ก็คืออาหาร
ครับ
นะประเทศไทยนี่เป็นครัวโลกนะครับ
ครับ
ถ้าเราจะไปทำที่นั่นเราต้องไปทำอะไรที่คนเอาใส่ปาก
เขาชอบกินอาหารแบบไทยเลยไหมฮะทางนู้น
ก็อาหารเวียดนามก็คืออาหารไทยแต่ไม่ใส่พริก
อืม
เขาไม่ทานเผ็ดแล้วก็ทานผักเยอะมาก
โอ้โหใช่
ต้องยอมรับแล้วครับว่าจากการสำรวจวิจัยออกมาของสมาคมมิตรภาพไทยเวียดนามว่าในบรรดาประเทศทั้งหลายในโลกเนี่ยคนเวียดนามมีความคลั่งไคล้หลงไหลกับประเทศไทยมากครับ
โอ้โห
ฉะนั้นสินค้าอะไรที่ผลิตจากไทยสินค้าอะไรที่บอกว่า Made in Thailand นี่เขา
ได้เลย
จะคลั่งไคล้มากครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินของแห้งของสดสารพัดนะครับ
อ๋อ ของตกแต่งก็ได้ด้วย
ตกแต่งด้วยแล้วที่ฮอตที่สุดคือมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์อ่าครับผม
ว่าคนเวียดนามเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ทั้งประเทศขณะนี้ประมาณเกือบสิบล้านคัน
โอ้โหเยอะนะ
แล้วเป็นพาหนะที่นิยมมากโดยเฉพาะในกรุงฮานอยในกรุงโฮจิมินห์ถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์จากประเทศไทย
สุดยอดเท่เลย
นะสาวๆหรือคนจะ
กิ๊บเลย
มองดูจน
อ๋อ
เรียกว่าเคล็ดคอคอเคล็ดเลย
โอ้ถ้าถ้าถ้าขี่ฮาร์เลย์นี่ไม่เอา
ไม่เอาถ้าจะต้องไปจอดรับใครเนี่ยถ้าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์จากประเทศไทยเขาจะไม่ขึ้นด้วยนะครับขนาดนั้นนะครับ
ไอ้ โอ้โห
ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะไปจากประเทศไทยเนี่ยเขาจะยินดี
เรียกว่าเป็น beauty product อะไรได้หมด
นะ ครับแต่ว่าที่นี่ปัญหามันก็คือว่าคนไปกลัวว่าเอ๊ะไปเวียดนามแล้วเวียดนามจะโกงไหมเวียดนามจะมีอะไรต่างๆที่ไม่น่าไว้วางใจ
ครับครับ
ไหมนะครับผมเทียบตัวกินกันว่าระหว่างคนที่มาประเทศไทยกับไปประเทศเวียดนามเนี่ยผมว่าประเทศเวียดนามเนี่ยครับมีความปลอดภัยมากกว่าในความจริงใจในความสุจริตใจในความต่อสู้รู้ชีวิตของคนเวียดนามขณะนี้มีบริษัทขนาดใหญ่
อ๋อ ครับ
ของประเทศไทย
อืม
ไปหมดแล้วครับ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่โยเกอร์
ไทยเบฟ
ไทยเบฟนะครับปูนซีเมนต์ไทยธนาคารกรุงเทพตั้งอยู่ที่ประเทศเวียดนามเนี่ย
ครับผม
ตั้งมาแล้วหกสิบห้าปีครับ
โอ้โหซึ่งบางคนไม่รู้เลย
สาขาแบงก์กรุงเทพไม่มีใครรู้เลยแล้วธนาคารกรุงเทพเนี่ยตอนนี้เป็นศูนย์กลางในการที่จะให้คำแนะนำให้ความรู้
เออ
หาหุ้นส่วน
โอ้
แนะนำว่าจะทำมาค้าขายยังไงในเวียดนาม
ครับ
นะเขามีบริการตรงนี้อย่างดีมากเลยนะครับแล้วก็เรื่องของเวียดนามนะก็ต้องยอมรับว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมกำลังจะพัฒนาก้าวไปถึงประเทศอุตสาหกรรมที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง
อืม เนี่ย
บริษัทยักษ์ใหญ่ในโลกนี้นะครับใช้เวียดนามเป็นฐานการผลิต
ครับ
สินค้าเพื่อส่งออกที่เห็นได้ชัดก็คือว่าสินค้าที่สำคัญที่คนใช้ทั้งโลกขณะนี้
โอเค อืม ครับ
ก็คือโทรศัพท์มือถือซัมซุง
ผลิตที่นู่นแหละ
ผลิตที่เวียดนามทั้งหมดนะครับ
เราไม่รู้เรื่องเลยครับ
เราไม่รู้เรื่องเลยฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าเราจะไปทำมาค้าขายนะครับก็ขอให้ไปที่เวียดนาม
โอเค คือ โอเค งั้นเวียดนามสำเร็จละน่าสนใจมากประเทศที่น่าไปต่อจากเวียดนามครับ
ก็คงจะเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดอันดับสี่ของโลกอันดับหนึ่งในอาเซียนนะครับ
อินโดนีเซีย
แต่ว่าผมว่าพูดแค่นี้ก็คงจะ ทำให้ท่านทั้งหลายนะครับมีข้อสงสัยอะไรทั้งหลาย
ได้ ได้ครับ
ท่านดอกเตอร์จะแนะนำให้ติดต่อมาที่ใคร
ได้ครับ ติดต่อที่ Thailand Corridor ครับ TaiKoonTV แอท จีเมล ดอท คอม ส่งมานะครับผมหรือท่านประจวบจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้เราต้องจบก่อนสัปดาห์หน้าตามนะครับเราไปเจาะลึกอินโดนีเซียกับท่านประจวบ ชัยสารครับสวัสดีครับ
หวังว่าคุณผู้ชมคงได้รับความสนุกสนานและก็ความรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆที่เราพาไปแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อนด้วยกันขอขอบพระคุณกระทรวงการต่างประเทศตลาดน้ำสวนศิลป์แห่งนี้นะคะแล้วก็สถานเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยแล้วค่ะลากันไปก่อนค่ะคุณผู้ชมคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีนะคะ